ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องนุ้ยเนาะ
ค่ะ
น้องนุ้ยก็ พามาดู เขาเรียกว่าธุรกิจใหม่ของ ลีโอ แต่ก่อนจะเป็นออโต้คาร์นะ อันนี้เป็นธุรกิจใหม่ละ ก็เป็น
ลีโอโตโน่เฟรมค่ะ
เป็นลีโอ
โตโน่
โตโน่เฟรม แล้วก็เป็นเกี่ยวกับประตูหน้าต่าง โรงงานราคาส่งนะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทิ้งเบอร์ให้นะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังแบบสร้างบ้านสร้างโรงงานสร้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มาที่นี่เลยราคาส่ง ส่งนี่ส่งฟรีไหมหรือว่ายังไงในการส่งของเรา
อ่าพื้นที่ใกล้เคียงส่งฟรีค่ะ
พื้นที่ใกล้เคียงจำกัดระยะทางไหมว่าเท่าไหร่ อะไรยังไง
ยังค่ะยังไม่ได้จำ
ขั้นต่ำยังไม่กัดอะคือใกล้เคียงเนี่ยส่งฟรีให้เลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนด้วยเนาะว่าสั่งเยอะสั่งน้อยเนาะประมาณนี้ก็ให้ดูหน้าต่างสำเร็จรูปเนาะเรียกว่าหน้าต่างสำเร็จรูป
ใช่ค่ะ
มาดูงานก่อนเลยดีกว่า งานโรงงานก็จะประมาณนี้ เขาบอกว่าน้องเขาบอกว่าไซส์ทุกอย่างเท่ากันหมด
ความสูงค่ะ
ความสูงเนี่ยความสูงอ่ะเท่ากันหมด แต่แตกต่างกันที่ความกว้าง ใช่ไหม
ค่ะและลักษณะของหน้าต่าง
และ และก็ลักษณะของหน้าต่างของแต่ละบ้านที่จะเลือกใช้นั่นเอง ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นโรงงานผลิตส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นโชว์รูมด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูตรงนี้ได้
เป็นยูพี วีซี
อยู่ทางไปขอนแก่นเนาะมองอยู่มาจะอยู่ทางซ้ายมือ อ่าเขาเรียกว่าก่อนถึงอะไรอะทางเนี้ย
อ๋อเลยแยกบ้านเข็งมา
เลยแยกบ้านเข็งมาอยู่ซ้ายมือเนาะหาไม่ยากแล้วก็เลยไปนี้ก็เป็นบ้านพวกทรงไทยเยอะๆ
ค่ะ
ประมาณนี้ อ่ะมาดูเริ่มแรกเลยเอาราคาก่อนเลยทรงนี้เลยครับหน้าตาสำหรับบ้านทั่วไป บานเท่าไหร่
อ๋ออันนี้อยู่เมตรยี่สิบราคาอยู่สองพันสองร้อยแปดสิบบาท
เมตรยี่สิบราคาสองพันสองร้อย
แปดสิบค่ะ
แปดสิบบาท ซื้อเยอะมีลดไหม
อ่ามันเป็นราคา
ลดให้ได้ไหม ราคาตายตัว
ค่ะฟิกมาแล้ว
อืมราคา fix มาแล้วแต่ถ้าซื้อเยอะก็ลดกันได้แหละมาคุยกันเนาะส่วนนี้ก็เป็นบ้านกว้างๆหน่อยอันนี้บ้านแบบว่า
ในห้องอะค่ะ
ในห้องเล็กๆหน่อยสำหรับต้องการแดดต้องการอะไรแล้วที่สำคัญเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นมีมุ้งลวดในตัวด้วยนะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเห็นไหมมีมุ้งลวดด้วยก็คือ safe ในการที่จะต้องไปติดมุ้งลวดเพิ่ม
ใช่ค่ะ
นะประมาณนี้
พร้อมติดตั้งได้เลย
แล้วก็พร้อมติดตั้งง่ายเพราะว่าเอาแค่ปูนให้มันเข้าบล็อกแล้วก็เขาจะมีน็อตนี่นี่เห็นเพื่อนเห็นไหม
ค่ะ
ยิงน็อตเข้าไปปุ๊บก็
อ่าเสริมเหล็กทั้งข้างบนข้างล่าง
สบายเลย <coughs> เสริมเหล็กข้างบนข้างล่างด้วยเรียบร้อยก็คือมั่นใจได้ในโครงสร้างคือมั่นมั่นคงแข็งแรง
รับประกันสิบปี
แล้วก็รับประกันเนี่ยตรงเนี้ยสิบปีอ่ะอย่างเล็กๆนี้เท่าไหร่เนี่ยเล็กๆ
เอ่ออันนี้อยู่สองพันเก้าสิบบาทค่ะ
สองพันเก้าสิบบาทก็ถูกลงมาหน่อยสำหรับห้องนอน อ่ะประมาณนี้เอ้ยอันนี้ห้องน้ำแน่เลย
ใช่ค่ะเป็นเอ่อ บาน
บานเลื่อนสลับแล้วสำหรับห้องน้ำอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ
เลื่อนสลับ
ก็อยู่ที่ประมาณพันหกเก้าสิบบาท มีทุกอย่างประตูก็มีไปดูงานประตูหน่อย อันนี้งานอะไรอ่ะอ๋อซิงค์ซิงค์ล้างครัว
อ๋อเป็นบานซิงค์ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้องครัวตรงนี้นะนี่ตรงนี้ก็ ราคาก็ ไล่เลี่ยกับพวกโฮมโปรอ่ะประมาณนี้เนาะ อ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับซึ่งโรงงานอยู่ข้างในนะนี่เพื่อนๆใหญ่มากเดี๋ยวเราไปส่องกัน แล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ
ประตู พี วี ซี ค่ะ
พี วี ซี ประตูพี
อ๋อห้องน้ำค่ะ
วีซี งานหลอก ใช่ไหมเหมือนไม้แต่ไม่ใช่ไม้อ่ะมันเป็นพลาสติก พี วี ซี
กันน้ำค่ะ
เหมือนไม้มากเลยนะเพื่อนๆมันโหแถวนี้
อันนี้เป็นภายในภายนอกได้ค่ะกันน้ำเหมือนกัน
โอ้ยทำไมงานมันเหมือนไม้จังเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เขาหลอกกันอย่างนี้เลยวะ โอ้โหจริงวะเนี่ยอันนี้คือ พี วี ซี ไม่ใช่ไม้นะ
ใช่ค่ะ
ลายเหมือนไม้เลยมากเพื่อนๆโอ้โหอันนี้เทคโนโลยีไปไกลมากนะในการสร้างบ้านเริ่มต้นบานเท่าไหร่อย่างเงี้ย
พันเจ็ดร้อยค่ะ
พันเจ็ดก็คือเป็นทั้งแบบว่าในห้องน้ำก็ได้ก็คือไม่มีผุไม่มีอะไรข้างนอกบ้านก็ได้ ประมาณนี้พันเจ็ดส่วนนี้ก็ถูกลงมาหน่อยนี่พันสี่ทำไมมันถึงถูกกว่ากันนะ
อ่าเป็น พี วี ซี ค่ะ
อ๋อนี่เป็น พี วี ซี แล้วงานนี้อันเนี้ย
อันนี้เป็น ยู พี วี ซี ค่ะ
ยูพี วี ซี อ่ะขอความรู้หน่อย ยู พี วี ซี คืออะไรถามแทนเพื่อนๆ
อ่ายูพี วีซี อ่าจะเป็น เดี๋ยวนะคะ
พี วี ซี
ยู พี วี ซีเอ่อจะกันผุการป้องไม่มีปัญหาปลวกแมลงอะค่ะ
อือหือ อืม
ปราศจากการผุกร่อนจากความชื้นไม่มีการหดตัวหรือขยายตัวตามสภาพอากาศค่ะ
อ๋อ ก็คล้ายๆกับเป็นเม็ดพลาสติกที่เขา
ใช่ค่ะไม่กรอบแตก
ออกแบบมาให้ไม่กรอบไม่แตกอ๋อมัน
ไม่เปลี่ยนรูปไม่เปลี่ยนสีค่ะ
ไม่เปลี่ยนรูปอืมแต่ถ้าเจอความร้อนก็ไม่ไหวนะครับยอมแพ้นะครับอันนี้
อ๋อใช่ค่ะ
ประมาณนี้ความร้อนทุกอย่างแพ้หมดแต่ก็คือป้องกันปลวกก็ได้ดีแล้วอันดับหนึ่งแล้วงานมันก็ถือว่าดีนะมันงานลายไม้อันนี้พันสี่
อันนี้เป็นโมเดิร์น เอ็มดี เอฟ ค่ะ
โมเดิร์นสีปาเก้
อันนี้ไม่ได้กันน้ำค่ะแต่จะเคลือบเคลือบ
อ๋อ อันนี้ไม่กันน้ำ เคลือบ
เคลือบไว้เฉยๆค่ะ
อ่าเคลือบไว้เฉยๆ ก็มีโอกาสโดนน้ำก็อาจจะมีร่องรอยได้เนี่ยก็เนี่ยเป็นงานโซนประตูเนาะโซนหน้าต่างก็มีแบบว่าเพียบเลยอันนี้ก็เป็นประตูใหญ่
ใช่ค่ะ
สำหรับที่
มีสามขนาดค่ะ
สามขนาดมีขนาดไหนบ้างครับประตูใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อเมตรหกสิบเมตรแปดสิบสองเมตรค่ะ
เมตรหกสิบเมตรแปดสิบสองเมตรก็คือ ขึ้นอยู่กับบ้านของคุณอะ
ใช่ค่ะความกว้าง
ว่าอยากให้แบบว่ากว้างขนาดไหนสูงขนาดไหนสูงน่าจะเท่ากัน
ใช่ค่ะ
อ่ะสูงน่าจะเท่ากันขึ้นอยู่ความกว้างนะประมาณนี้บางครั้งอ่ะนึกภาพไม่ออกนะก็นึกภาพออกก็เดี๋ยวไปดูข้างในอย่างประตูห้องเงี้ยออฟฟิศ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ นี่เห็นไหม ไปดูไปดูไปดูต่อ เบอร์โทรสามารถที่จะสั่งได้ตามนี้เลยเหรอหรือว่าติดต่อน้องโดยตรง
อ๋อนี่ก็ได้ค่ะหรือติดต่อหนูโดยตรงก็ได้
อันนี้ก็ได้หรือน้องโดยตรงอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปทิ้งไว้ทิ้งเบอร์ให้อันนี้ก็เป็น อ่าโรงงานเบื้องต้น อ่าประมาณนี้ก็เป็น
เครื่องเชื่อมประกอบ
เครื่องเครื่องเชื่อมเครื่องประกอบก็เนี่ยก็มีหมด อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกในการที่บ้านสำเร็จรูปเป็นไงนี่ดูหน้าตา อย่างถ้าจะเป็นออฟฟิศหรือจะเป็นห้องสักห้องนึงอ่ะ มันจะทึบไปเลยมันก็ไม่ได้เนาะก็ต้องมีโล่งๆหน่อยเนี่ยอันนี้อย่างประตูที่เราเห็นเนี่ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยจบเลยเป็นสำนักงานออฟฟิศได้เลยแล้วก็สามารถที่จะเป็นห้องนอนได้ด้วยนะในตัว
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคก็คือมั่นคงแข็งแรง อยากให้มั่นคงแข็งแรงกว่านี้ก็ติดเหล็กดัดเพิ่มประมาณนี้แต่ว่าอันนี้มันก็คือได้ละในระดับหนึ่ง ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือมีมีขายพันเจ็ดเนาะ
ค่ะ
อันนี้พันเจ็ดประมาณนี้คร่าวๆเอ้ยไม่ใช่ดิ ราคาแตกต่างกันไปแต่ว่าเนี่ยให้ดูว่าโครงสร้างออกมาก็จะประมาณนี้ แล้วก็อาจจะแบบง่ายๆก็อาจจะเป็นแบบว่าปิดเราก็จะงานเป็นแผ่นเรียบปิดก็ได้อะไรเงี้ยโครงสร้างก็แบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆเนาะเนี่ยเห็นไหมชัดเจนนะคือเป็นอย่างนี้เลย ก็ทำให้ห้องดูมีมิติมากขึ้นนะเนี่ยประมาณนี้
ค่ะ
ก็ถือ
ระบายความร้อนด้วยค่ะกระจกหนาหกมิล
ระบายความร้อนเปิด เนี่ยตรงเนี้ยหนาหกมิลอ่ะก็คือว่าป้องกันได้ในระดับหนึ่งอ่ะ
เก็บเสียง
เก็บเสียงด้วย
ค่ะกันรั่วซึมร้อยเปอร์เซ็นต์
กันรั่วซึมด้วยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เขาเพราะว่าเขารับประกันโครงสร้างนะสิบปีเนี่ยอย่างนี้ก็ใช่เนาะ
ใช่
เนี่ยคือหน้าตา การทำบ้านโมเดิร์นสมัยใหม่ก็เนี่ยมาตรงนี้ได้นะในราคาที่แบบว่าเป็นราคาโรงงานเลยโดยตรงก็คือตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระจกเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมาทางนี้นะเพื่อนๆก็เป็นกระจกเป็น ทุกอย่างอะมาประกอบตรงนี้เข้ารูปนะเขาเรียกว่าเข้ารูปปะ
ค่ะ
ภาษาโรงงาน นี่แล้วก็มีบอกราคาหมดเลยทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวไปดู
พร้อมมุ้งลวด
พร้อมมุ้งลวดให้ด้วยอ่ะที่สำคัญอ่ะมันมันมันเจ๋งตรงนี้นะ สำหรับบ้านรุ่นใหม่ๆอ่ะ นะมาดูกันก่อนเลย อย่างอย่างตัวนี้ก็ประมาณบอกไซส์เรียบร้อยก็คือห้าสิบคูณ อ่าร้อยห้าสิบเซนก็คือเป็นบาน
ค่ะ บานช่องแสง
บานช่องแสง
ค่ะ
ก็จะแบบไม่เลื่อนเปิดไม่ได้แต่ก็
เปิดไม่ได้
ก็ถือว่าโอเคนะสีก็มีให้เลือกหลายหลายไซส์หลายสี แล้วก็หน้าต่าง บานกระทุ้ง
ค่ะ
อ่า
เปิดได้สี่สิบห้าองศา
อ๋อกระทุ้งออกไปนิดนึง
ใช่ค่ะ
คือดันออกไปนี่ก็สี่สิบห้าองศา ประมาณนี้หน้าต่าง บานเปิดเดียว
ค่ะอันนี้คือเปิดออกไปเลย
นี่ อ๋อ ส่วนนี้ก็เป็นด้านในหน่อย นี่อันนี้คืองานที่พร้อมติดตั้งละสำเร็จรูปมาแล้วอันนี้เป็นประตูบานเลื่อนสลับก็สำหรับ ออฟฟิศ
ค่ะบ้านก็ได้
อ่ะ หรือเหมาะกับสำหรับแบบเขาเรียกว่าบ้านน็อกดาวน์ซึ่งแบบ เอาไป
พร้อมเลยพร้อมติดตั้งเลย
เอาเออเอาไปติดตั้งได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เคลื่อนย้ายได้พวกบ้านน็อกดาวน์รีทรงรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่อันนี้จะไม่มีราคาบอกนะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบานใหญ่มากใหญ่มากก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณสองร้อยห้าเซนติเมตรตัวนี้ใหญ่มากนะเพื่อนๆราคาอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ยถามแทนเพื่อนๆมันมีเยอะจัด
อ๋ออันนี้ห้าพันค่ะ
ตัวนี้ ห้าพัน เพื่อนๆก็จะได้ประตูที่แบบดูเป็นโมเดิร์นละ หรือเหมาะกับเอาไปกั้นห้องตึกแถวก็ได้เนี่ยกั้นห้องตึกแถวอะไรที่แบบ
ได้
เป็นตึกแถวเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไซส์เล็กลงมาหน่อย อืมอืมไอเดียเก๋ดีนะเออนี่อันนี้คือเป็นแบรนด์ของเราเองเลยเหรอ
อ๋อเป็นบริษัท
หรือ เป็นบริษัทที่
ร่วมหุ้นค่ะ
ร่วมหุ้นกันก็คือรับผลิตขึ้นมา ในราคาที่ราคาโรงงานก็คือจับต้องได้นะนี่ อย่างนี้ก็สวยแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยนะ พอดูความ ความหนาดิ ดิหนามากแล้วก็
เสริมเหล็กด้วย
สามารถที่จะมีป้องกันด้วยในตัวนี่ล็อกได้ด้วยกุญแจก็มีให้ครบเซตเรียบร้อย
ค่ะ
เป็นทั้ง พี วี ซี วัสดุ พี วี ซี แล้วก็เป็นเหล็กด้วยในตัว
อยู่ พี วี ซี
ยู พี วี ซี ก็คือป้องกันแดดป้องกันน้ำป้องกันอะไรอย่างนี้หมดเลย ถือว่าโอเคนะ อืม โซน โซนนี้ก็เป็นโซนออฟฟิศ โซนสำนักงานที่น้องเขาก็ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ ก็เข้ามา
ค่ะ
อ่า ปรึกษาได้ว่าเอารูปบ้านมาคุยกันก่อน เอาแปลนบ้านมาคุยกันก่อนว่าต้อง
อ๋อถ้าไม่ไกลก็ไปดูหน้างานให้ได้
สั่งยังไง โอ้โห คำนวณให้เสร็จเลยโอ้โห
ใช่
ครบวงจรนะ เออ เออ เจ๋งเนี่ย ก็เป็นแบบว่าลักษณะที่มีให้เลือกแบบเพียบๆอย่างนี้เลยนะ อืม สวยสวยสวย มีกุญแจให้ทุกอัน ปลอดภัยหายห่วง เผลอๆเหล็กดัดก็ไม่ต้องติดแล้วก็ได้ ใช่ไหม ถ้าได้แบบนี้ไปเนาะ
อ๋อแล้วแต่ลูกค้า
แล้วแต่แล้วแต่ชอบเนาะ ประมาณนี้ ก็ฝากเบอร์โทรหน่อยของน้องเองเลย เผื่อใครสนใจ
ศูนย์หกห้าค่ะ
ศูนย์หกห้า
เก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
สามห้าห้าสี่ค่ะ
สามห้าห้าสี่ ติดต่อน้องนุ้ยโดยตรงได้เลย
ค่ะ
ยินดีรับให้คำปรึกษาเรื่องการสร้างบ้านที่มีประตูหน้าต่าง
ค่ะ
โอเค ความรู้แน่นมาก โอเค งั้นขอบคุณน้องนุ้ย โชว์ตัวหน่อย ไอ้สวัสดีครับ นี่ขอบคุณครับ